ตอนนี้เรามาอยู่ที่หมู่บ้าน เอาละฮะ เริ่มแรกเราก็มาคุยกับเจ้า ตาลุง Caravaneer ก่อน เขาก็จะต้อนรับเราสู่หมู่บ้านนะฮะ ในหมู่บ้านนี้เราจะ ได้ แบบว่า ได้ศึกษาพวกระบบต่างๆของเกม แล้วก็ เราจะมาเรียนรู้การล่าก่อนนะฮะ ว่าเราจะล่าด้วยอะไรบ้าง เขาจะมี challenge ให้เราด้วย เราได้ quest แรกแล้วครับ ได้ challenge จากเจ้า Caravaneer เนี่ยฮะ มา <laughs> หัวโฟ เอาละ หลายคนคงสงสัยว่าเริ่มเกมนี้อย่างแรกเราต้องทำอะไร อย่างแรกคือเราต้องไป คุยกับคนที่มีสัญลักษณ์ bubble เหลืองๆเนี่ยนะฮะ ในจอทางด้านซ้าย เอาล่ะ เดี๋ยวผมวิ่งไปคุยกับ bubble สีเหลืองก่อน เราจะได้ quest ฮะ quest แล้วเราก็จะได้ไปทำ quest กัน ตอนนี้เราจะเห็นว่าเราไปคุยแล้วเราได้ quest แล้ว quest แรกนี้จะให้เราส่ง well done steak หรือว่า rare steak 1ชิ้น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำแป๊บหนึ่ง เดี๋ยววิ่งคุยให้หมดก่อนฮะ ไอ้ bubble สีเหลืองเนี่ยมันมีความสำคัญกับตัวเกมตรงที่ว่ามันเป็นเนื้อเรื่องของเกมครับ เอาละ สำหรับเจ้าแมวตัวนี้นะครับ ที่เรามาคุยเนี่ย เขาจะให้เรากินอาหารครับ กินอาหารของแมว มันจะเพิ่ม พวก พลังโจมตี พลังป้องกัน แล้วก็เพิ่ม stamina หรือว่าเพิ่มเลือดนะฮะ เราต้องผสมอาหารกินเอง ในตอนนี้ผมแนะนำว่าให้กิน อะไรก็ได้ไปก่อน เพราะว่าเราจะเป็นที่ต้อง discover ก่อนว่าอาหารแต่ละชนิดมันทำอะไรได้ เอาล่ะ ก็แล้วสัญลักษณ์แต่ละอาหาร เอ้ย ไม่ใช่ skill แต่ละอาหารนะครับ มันก็จะมีแตกต่างกันไป อย่างเช่นที่ผมกินอันนี้ มันมี Riser Roll มันจะทำให้เวลาเรานอนไปแล้วเนี่ย เวลาแบบโดน monster โจมตี แล้วเวลาเรานอนอยู่เนี่ยมันจะนานขึ้น เดี๋ยวผมกินก่อน Discover ทีละอันฮะ ใจเย็น ค่อยๆเปิดอาหารทีละอัน อันนี้ก็เป็นฉากทำอาหารของแมว โคตรเก่งเลย ผัดข้าวผัดแล้วมันขยายตัวได้ แล้วออกมาเป็นไก่ แม่คุณน่าจ้างไปทำที่บ้านสักหน่อย ผัดข้าวอยู่ดี ได้เป็นไก่ย่างซะงั้น เอาละครับ นอกจากเรากินอาหารได้แล้ว เราก็จะมีนี่ครับ คุณป้านี่เขาจะขายของครับ ขายของพวกของจำเป็นต่างๆ ก็จะมี herb เป็นยาที่ใช้สำหรับ กินใน quest antidote นี่ก็จะเป็นตัวแก้พิษนะครับ แต่ว่ากินไอตัว antidote ธรรมดาเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการแบบเขาถุยออกมากินยาก เราต้องเอาไปผสมกับ blue mushroom ฮะ มันจะได้เป็น น้ำยา antidote เดี๋ยวผมจะผสมให้ดูในลำดับถัดไป เดี๋ยวตอนนี้ผมขอเอาของมาฟาร์มก่อนนะฮะ เพราะว่าเริ่มต้นของเกมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อ pickaxe ไว้กับไอ้ bug net เนี่ย เพราะว่าเราจะได้เอาไปฟาร์มของแบบไปขุดแร่ไปจับแมลงที่ใช้ในการ craft ของต่อไป ซื้อนี่คือซื้ออย่างละ5เลยนะครับ ตอนนี้ตังค์หมดแล้ว เอาแค่นี้แหละครับ แล้วก็เหลืออีก bubble หนึ่ง bubble สีเหลือง คำพูดสีเหลือง ตอนนี้ เรามาอยู่กันที่ คน craft ของครับ คนคนนี้เขาจะเป็นคนสำหรับ craft อาวุธและชุดเกราะต่างๆ เราก็จะมีอาวุธทุกชนิดสำหรับ craft เลยฮะ หรือว่าไม่ได้ craft ก็จะมี อัปเกรด อัปเกรดอาวุธแต่ละชนิด เราจะอัปเกรดไปเป็นอะไร นอกจากอาวุธแล้วเราก็จะมี craft ชุดเกราะครับ เราก็ สามารถมา craft ที่คนนี้ได้ โดยชุดเกราะหรือว่าอาวุธเนี่ยที่ว่าจะมาขึ้นชื่อให้เรา craft ได้เนี่ย เราจะต้องมีชิ้นส่วนของ monster ตัวนั้นอย่างน้อย 2-3 ชิ้นก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้อัพ หรือว่า craft นอกจากเรา craft อาวุธชุดเกราะได้แล้ว เราก็สามารถ craft อาวุธแมว ได้ที่นี่เช่นกันครับ ก็ชุดแมวก็จะมี อาวุธชุดเกราะพร้อมเลย นี่ฮะ แต่ตอนนี้มัน ยัง craft ไม่ได้ ผมยังไม่มีของ ส่วนแมวตัวนี้ เป็นแมวไปรษณีย์ครับ เวลาเพื่อนส่ง guild card guild quest หรือว่าแมวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ เวลาเราได้ StreetPass มันก็จะมีโบนัสมาให้เรากดรับที่นี่ เอาละฮะ ตอนนี้ผม set StreetPass เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวผมขอ เอ้ย เดี๋ยว ยังเหลืออีกอันนึง อ๋อ ผมลืมมาแนะนำ นี่ครับ นี่คือร้านขายอาวุธและชุดเกราะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็จะเป็นร้านที่เราสามารถซื้ออาวุธได้ แต่ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะฮะ เพราะว่าเราสามารถ craft ได้ ฉะนั้นไป craft เถอะ นี่ฮะ อาวุธชุดเกราะ ก็จะมีอาวุธชุดเกราะ เยอะแยะเลย แต่ว่ามันจะมีอยู่แค่เบื้องต้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไอตัว ที่ว่าสูงลำดับสูงกว่านี้เราจะไม่มี เราต้อง craft เอง ไอ้นี่แมว Housekeeper เอาละ Housekeeper นี่เอาไว้ ใช้แมวสำหรับ ดูแกลเลอรี่ดาวน์โหลด content หรือเลือก episode ต่างๆของเกม episode นี้จะเป็นแบบเหมือนกับ quest เนื้อเรื่องเสริมเข้ามาครับ มันก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราไปทำเยอะแยะเลย แต่ว่าเราจะไม่ทำในตอนนี้ เดี๋ยวผมไปทำเป็นลำดับถัดไปนะครับ หลังจากที่ว่าเราเล่นเนื้อเรื่องหลักจบแล้ว เอาละตอนนี้ในจังหวะที่เราเริ่มต้นนี้ อย่างแรกเราจะทำอะไร ผมพามาดูบอร์ดแมวก่อน อ่ะ ตายแล้ว บอร์ดแมวยังไม่ได้ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน อย่างแรกนะฮะ เราจะเห็นว่าตอนนี้เราใช้อาวุธอยู่เป็นดาบโล่ นี่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากเล่นอาวุธนี้ เราสามารถมาเลือกอาวุธได้ เรามาที่กล่องนะฮะ เราไป manage equip แล้วก็ select equipment ทีนี้เราก็มาเลือกอาวุธที่เราอยากเล่น ใน quest นี้ เป็น quest แรกที่เราจะไปอะครับ มันจะเป็น quest ย่างเนื้อ เราสามารถใช้อาวุธอะไรก็ได้ แต่ว่าทางที่ดีแล้วเราควรจะลองเอาแบบอาวุธที่เราอยากเล่นไปลองฟัน monster ดู เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยอาวุธแต่ละชนิดเนี่ยมันมีแนวการเล่นยังไงบ้าง สำหรับในซีรีส์นี้นะครับ ผมจะไม่ใช้ดาบใหญ่ที่ว่าผมถนัดนะฮะ ผมจะไปใช้อาวุธอื่น จะได้เข้าใจความรู้สึกของผู้เล่นใหม่อย่างคุณด้วยปะฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันครับว่าเราจะเล่นอะไร แล้วก็เริ่มเหมือนกับว่าผมเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลย ในซีรีส์นี้เล่นอาวุธอะไรดีวะ อ่ะ ผมอยากลองเล่นนี่มานานแล้ว เดี๋ยวผมเอา Charge Blade ครับ ในซีรีส์นี้ผมจะลองฝึก Charge Blade แล้วก็เล่นไต่จนไปถึงเนื้อเรื่องจบเนื้อเรื่องของเกมเลย อ่ะ เอาละเราจะไป quest แรกกันครับ quest ย่างเนื้อ อ่ะฮะ เนื้อเรื่องของเกม โดย quest ของมอนฮันเนี่ยครับ มันจะมีแบ่งไปด้วยกัน 3 ส่วนนะครับ จะเห็นว่ามี 3 หน้า ในหน้าแรกครับ มันจะบอก ความต้องการของ quest Main Objective เนี่ย Main Objective Condition เนี่ย มันจะบอกว่า quest ให้ทำอะไร อย่างใน quest เนี่ยมันบอกว่าให้ส่ง Well Done Steak 1 ชิ้น หรือว่า Rare Steak ก็ได้ 1 อัน Location ก็จะเป็น สถานที่ครับ ในตัวนี้เป็นเอสเตเป้นี่จะเป็นป่าเริ่มต้นของเกมอะครับ ที่ว่าตัวละครเราวิ่งหนีตัวทิกาเล็กอะฮะ หนีมังกรอยู่ แล้วก็ time นี่ก็จะเป็นเวลาฮะ เวลา 50 นาที reward โอ้โห เงินโคตรน้อยเลย reward เป็นเงินครับ เงินได้จาก quest นี้ 60 เซนี่ fee นี่คือจะเป็นค่าลงทะเบียนครับ ถ้าเกิดว่าในมอนฮันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีเงินไม่พอจะลงทะเบียน เราก็จะไม่สามารถรับ quest ได้ ส่วนอันถัดมา Environ เนี่ย Environ นี่เป็น สภาพแวดล้อมครับ ที่เขียนว่า stable เนี่ย แปลว่ามันจะเป็นไปตามที่ใบ quest แจ้ง ถ้าเกิดว่ามันเขียนว่าไม่ได้มันเขียนว่า unstable ขึ้นมาเมื่อไหร่ แสดงว่าใน quest เนี่ยอาจจะมีมอนแปลกๆมาแจม ซึ่งเราจะได้เห็นในอนาคตครับ เราไปดูหน้าถัดไปฮะ หน้าถัดไปนี้ จะบอกว่า main monster เป็นอะไร เห็นไหมฮะ main monster ตัวนี้มันเป็น Astronaut Astronaut นี่ จะเป็นไอ้พวก monster กินพืช เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นตัวอะไร แล้วก็จะบอกอันสุดท้ายนี่ฮะจะบอกเงื่อนไขการ fail นะครับ การ fail นี้ก็คือ เมื่อ reward เป็น0หรือว่าเวลาหมด reward เป็น0นี่ก็คือทุกครั้งที่เราตายนะฮะ เงินรางวัลมันจะลดได้ทั้งหมด 3 ครั้ง พูดง่ายๆว่าเราไป quest เนี่ยเราอย่าตายถึง 3 เลย ตายแค่ 2 รอบพอ เอาละครับ อันสุดท้ายนะฮะมันจะบอกชื่อว่าใครเป็นคนจ้าง คนจ้างเราเนี่ยเป็น Caravaneer ฮะ summary นี่คือจะบอกว่า เขา เหมือนว่าเป็นโน้ตของเขาถึงเราอะครับ มันบอกว่าอะไรวะ มันบอกว่าไม่ว่ามึงเป็นใครมึงก็จงไปล่าเนื้อให้กูซะ เอาละ เราจะไป quest แรกกันแล้วครับ quest ย่างเนื้อ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ นี่คือสถานที่แรกที่เรามาครับ เอสเตเป้ เป็น quest แรกด้วย เป็น quest ย่างเนื้อ ดูเขาเชียร์เราใหญ่เลย นี่นะฮะ มาถึงแล้ว สำหรับคนเล่นมอนฮันครั้งแรกนะครับ ที่ว่าเล่นแล้วไม่รู้ว่าของมันต้องหายังไง เราต้องรู้จักกับกล่อง item ก่อนครับ กล่อง item เนี่ยมันจะเก็บพวก supply item จำเป็นต่างๆ ที่เราจะได้ใช้นะฮะ ในฉาก ซึ่ง มันจะมีบริการตอนเฉพาะ low rank นะครับ ส่วน high rank กับ G rank เนี่ย มาถึงตอนต้น quest มันจะไม่มีกล่องให้เราเก็บ เอ้ยไม่มี item ในกล่องให้เราเก็บ ซึ่งต้องรอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งถึง supply จะมาส่งนะครับ ในช่วงนี้ตอนที่เราเป็น low rank เนี่ยเราก็มาเก็บ ของในกล่องให้หมดเลย มีอะไรอยู่ในนี้เก็บให้หมดเลย แต่ถ้าเป็น quest ออนไลน์นะฮะ เราควรจะแบ่งให้เพื่อนด้วย อย่าเก็บคนเดียวหมดละ เอาละฮะ ของจำเป็นที่สุดของใน quest นี้ที่เราต้องรู้คือ ตัว Portable Spit เนี่ยครับ มันจะเป็นตัวย่างเนื้อ แต่ก่อนที่เราจะย่างเนื้อได้ เราต้องมีเนื้อก่อน ซึ่งเนื้อแน่นอนว่าเราต้องไปล่า มอน เอาละเนี่ยเราเจอเหยื่อของเราแล้ว เดินมาหัวอัฟโฟอย่างเด่น มึงมองไม่เห็นได้ยังไง แผ่นละจ้า หัวสีแปลกกูไม่อยากอยู่ เพน นั่นไง ลำบากกรูแล้ว แอปตัวนอตหนีไปแล้ว Caravaneer กด R แล้วก็วิ่งตามไปสิฟ้า กิลมาดามบอกกด R วิ่งแล้วมันจะเกรดมันจะลดนะ R กด ปกติเราวิ่งอ่ะเราจะวิ่งช้าฮะแต่ถ้าเกิดเรากดปุ่ม R วิ่งมันจะทำให้เราวิ่งได้เร็วขึ้นแต่ว่ามันจะเสีย stamina ข้างบนแน่นอนว่า ไม่ทันหน้าสงกรานต์ลอยมาเลยคงไม่ทัน ว่าแต่อาวุธนี้มันใช้ไงวะ อย่างที่ผมบอกทุกคนนะครับว่าผมมาเล่นภาคนี้นี่ เล่นในซีรีส์นี้นะครับเป็นซีรีส์ที่ผมเล่นอาวุธใหม่เลย ไม่ได้ใช้อาวุธเดิมเพื่อว่าจะได้เข้าใจความรู้สึกของผู้เล่นใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว อาจจะมีแบบ เก้ๆกังๆเปิ่นๆหรืออะไรพวกนี้ไปหน่อย เอาล่ะแต่ไม่เป็นไรฮะเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกัน กดอะไรวะ กดสับ ด้วย X แล้วกด Y เก็บอ๋อ มันเป็นคำเขาต้องการจะบอกแล้วว่ามาเวลาเราชักอาวุธออกมาฟันนะครับ เราหลังจากเราฟันเสร็จแล้วให้เรากด Y เก็บฮะ แป๊บหนึ่งนะเพราะว่าเกมนี้มันไม่สามารถกดเก็บของได้เลยทันที อ๋ออย่างนี้นี่เอง คอมโบของตัว Charge Blade เนี่ยกด X ไป3ทีแล้วกด R แล้วค่อยกด A มันจะเก็บขวดน้ำยา นี่ผมได้ raw meat มาแล้วครับ ไว้ใช้สำหรับย่างเนื้อ ครั้งแรกเดี๋ยวเราจะมาย่างเนื้อกัน เฮ้ยเราไม่ให้นายหนีหรอกนี่ ฟาดไป1เกต ผมกดไม่เป็นแล้วอ่ะ เอาเหอะช่างเหอะตอนนี้เรามาเก็บเนื้อก่อน ท่าของ Charge Blade ใช้ยังไงวะ เนี่ย ตอนนี้เราได้เนื้อกันมา3ก้อนแล้วป่ะเดี๋ยวเราก็จะมาปิ้งเนื้อฮะ หลักการปิ้งเนื้อนะครับเรากดใช้ไอเทมด้วย Y ใช่ไหมฮะจากนั้นเราก็จะมาคอยฟังเสียงเพลงก็ได้หรือดูเนื้อก็ได้ฮะ เนื้อมันจะเป็นสีเหลือง ทองสีเหลืองทองแบบนี้ครับมันจะค้ำลงนิดนึง ตอนนี้คือกดได้แล้วเราจะได้ well done steak หลายคนอาจจะเคยบอกเฮ้ยปิ้งไงว่าปิ้งยากมากเลย อาจจะฟังเสียงเพลงก็ได้หรือจะดูสีเนื้อโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะดูสีเนื้อฮะ เดี๋ยวกันนะเนื้อมันจะ สีเหลืองทอง อุ๊ยนี่สีเหลืองทองนี้ต้องมันเนื้อมันจะแบบจะเป็นแบบ2ระดับอะครับ ในเดี๋ยวผมจะปิ้งให้ดูอีกที นี่นะครับตอนนี้คือจะเป็นเนื้อสดอยู่ แล้วมันจะค้ำลงนิดนึงค้ำอย่างเงี้ยครับ ค้ำอย่างนี้มันจะเป็นตัว rare steak แล้วก็จะค้ำลงอีกทีตอนนี้ฮะจะเป็น well done อาจจะยังงงนะฮะต้องลองมา ไอ้นี่เองแล้วเดี๋ยวจะได้รู้ ตายแล้วจะว่าไป Charge Blade มันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยนะ ใน quest นี้นะฮะเป็น quest ที่เราสามารถฟาร์ม supply ได้ดีมากเลยช่วงแรกคือเรามา ฟาร์มก่อน ฟาร์มพวก raw meat ต่างๆ ฟาร์มไว้ก่อนนะจ๊ะ ได้ monster bone เอสด้วย สำหรับ quest นี้นะครับเขาให้ส่ง well done steak หรือ rare steak ก็ได้อย่างละอัน หลังจากเรา ได้แล้วเราก็ไปส่งแต่ขอปิ้งอีกอันหนึ่งก่อน นี่นะครับเราจะฟังเสียงเพลงก็ได้หรือว่าดูสีเนื้อก็ได้ แต่รอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เนื้อเป็น rare แล้วฮะ แล้วก็ขำอีกทีหนึ่ง เราจะได้เป็น well done เดี๋ยวเราจะปิ้ง rare steak อีกอันหนึ่งฮะ นี่ได้ rare แล้ว well done steak นี่จะเพิ่มเกรดเยอะที่สุดนะครับส่วน rare จะเพิ่มเป็นลำดับรองลงมาแต่ถ้าเกิดแนะนำว่าให้ปิ้งเนื้อให้ได้อะไรผมแนะนำว่าให้ได้ well done ดีกว่าครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปส่ง quest แรกกันก่อน สำหรับการส่ง quest สำหรับ quest พวกเก็บของหรือหาของเนี่ยนะฮะเราจะวิ่งไปส่งที่กล่องแดงนี้นะครับ จะเห็นว่าเราสามารถส่งอะไรก็ได้แน่นอนว่าผมส่ง rare ฮะ well done มันแพง <laughs> เอาละ ก่อนไปขอปิ้งอีกสักชิ้น โอเคได้เรียบร้อย อ๋อมีอะไรไม่รู้เก็บลงกล่องให้หมดนะฮะไอตัวการเก็บของนะครับมันจะต่างกัน2ประเภทคืออย่างแรกนี่จะเก็บเข้าตัว กับอันที่2เก็บลงกล่องผมแนะนำว่าให้เก็บลงกล่องดีกว่าครับส่วนอะไรที่เราไม่อยากได้ หลังจากเราเก็บเรียบร้อยแล้วเราก็กดอันที่3ครับมันจะทำการขายให้ จบ quest เรียบร้อย เมื่อกี้จะเป็น วิดีโอในแกลเลอรี่ฮะ ถ้าใครมีเวลาอยากจะลองไปกดดูก็ได้ เราทำ quest แรกจบแล้ว ก็อย่างที่บอกนะครับเกมมอนฮัน4เนี่ย ไอตัวสำคัญที่สุดของที่มันจะเดินในเรื่องเกมเลยนะครับคือว่าเราต้องไปคุยกับคนที่มี bubble นะฮะ bubble สีเหลืองหรือลูกโป่งสีเหลืองเนี่ย หลังจากเรา ทำเรียบร้อยเราก็จะมาดำเนินเรื่องในเรื่องต่อนะฮะ มันให้เราไปทำอะไรต่อไปนี้ให้เราไปทำ Mega Potion เอาละมันให้ทุนเรามา 1,500 สบาย ใช้หมดแล้วทีนี้ ใน quest ต่อไปนี่เขาให้เราไปทำ น้ำยาเพิ่มเลือดครับ Mega Potion เดี๋ยวเราจะลองไปเรียนรู้วิธีการผสมของกัน สำหรับ quest นี้นะฮะเราจะเจอ monster อัพสนอกกับอีกตัวนึงคือจักกี้จักกี้เป็นตัวยังไงเดี๋ยวเราไปดู ใครเป็นคนให้ quest Caravaneer ให้ quest มา เอาละ เดี๋ยวผมขอไป จัดการของแป๊บนึงนะฮะ ปึ๊บเก็บของก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่า ในหน้าตา Start Menu เนี่ยฮะมันจะมี เวลากดเรากด Start มาปั๊บมันก็จะมี ไอเทมเนี่ยครับเราสามารถจัดได้นะฮะว่าจะลำดับเป็นยังไง ซึ่งในอนาคตเวลาเราจัดของเวลาไปลง quest เนี่ยครับมันจะมีพวกกับดักหรือของอะไรต่างๆที่มันต้องใช้เวลาในการผสมเราอาจจะเอามาไว้ที่หน้าแรก มันจะมีทั้งหมดอยู่4หน้าฮะแต่หน้าที่4จะเป็น ถุงของปืน เอาล่ะตัวนี้คือโหมดผสมของอย่างที่ผมบอกคือถ้าเกิดว่าเราเอาของมาไว้ในลำดับในหน้าแรกนะฮะไว้ลำดับแรกๆเราจะสามารถผสมได้ง่ายขึ้น Combine List เมนูที่3 Combine List เนี่ยจะเป็นเมนูสำหรับการผสมของฮะ ก็มันจะบอกว่าอะไรผสม กับอะไรแล้วได้อะไร เราก็จะดู Material นะฮะจะเป็นตัวที่สำหรับใช้ผสม ถ้าเกิดเราว่างนะฮะเราก็ลองมานั่งเปิด Combine List ก็ได้ฮะ ถ้าเกิดเปิดหมดมันก็จะได้ reward บน guild card ด้วย W card คืออะไร เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นลำดับถัดไป เอาละฮะ ส่วนนี้ Hunter Note Hunter Note คืออะไร Hunter Note จะบอกเหมือนกับว่าเป็นข้อมูลเกมต่างๆ เราก็สามารถมาดูได้ในนี้ ส่วน Monster List Monster List ตอนนี้ยังไม่มี มันจะเป็นข้อมูล Monster ฮะ คอยบอกว่า Monster ตัวชื่ออะไร รูปเป็นยังไง เคยฆ่าไปกี่ทีแล้ว จับกี่ครั้ง อะไรประมาณนี้ ส่วนเมนู friend เมนู friend นี่เอาไว้ดูเพื่อนครับ ไว้เข้าเล่นกับเพื่อนในโหมดออนไลน์ ส่วนแชท ตัวนี้จะมีให้เราไว้เหมือนกับว่าคอยพูดใน quest อะครับ ตัวนี้เราสามารถมาปรับแต่งได้ แต่ผมจะไม่ลงลึกอันนี้ ต่อมาในหน้าที่ 2 จะมีตัวนี้ status ครับ เมื่อกี้ผมตั้งชื่อว่าโก้เปิร์สการ์ดแต่ว่า <laughs> ไม่มีตัวอักษรมาครบเลย เอาล่ะ ในหน้า status นะครับ มันก็จะบอกว่าเราชื่อว่าอะไร มีเอาใช้อาวุธอะไร มีเงินอยู่เท่าไหร่ Caravan point เท่าไหร่ HR เท่าไหร่ HR ตอนนี้ผมยังไม่มี เพราะว่าผมยังไม่ได้เข้าฮอเลย ต้องเล่น quest ในเรื่องไปสักพักหนึ่งถึงจะได้ HR มา เอาละฮะ มันก็จะมีเลือด เลือดก็จะบอกว่าตอนนี้เราเลือดเท่าไหร่ เลือดนี่จะเต็ม 150 ครับ จะหลอดยาวเต็มจอเลย เดี๋ยวเราจะได้เห็นเป็นลำดับในอนาคตนะฮะ Stamina ก็เช่นกันครับ เต็ม 150 แล้วก็จะบอกพลังโจมตี Element นี่ตอนนี้ยังไม่มีฮะ Element เป็นการโจมตีแบบพาด หรือว่าจะขึ้นเป็นสถานะต่างๆ ก็ว่าไป แล้วก็ Defense เป็นพลังป้องกันครับ พลังป้องกัน 6 ส่วนพวกไฟ Res Water Res Thunder Res Ice Res Dragon Res เนี่ยครับ เป็นการป้องกัน ตอนนี้ชุดของผมเนี่ยมีสถานะป้องกันไฟ10ซึ่งมันจะเต็มทั้งหมด 25 จะทำให้แบบเราแทบจะโดนสถานะนั้นไม่เป็นอะไรเลย ในหน้าที่ 2 นะครับ จะบอกเกี่ยวกับรายละเอียดของอาวุธ แล้วก็ skill ที่เรา active อยู่ ตอนนี้ผมมี skill Mounting Master กับ Recovery Speed นะฮะ เป็น skill ที่แหลมมากเลย Mounting Master นี่คือทำให้เราสามารถกระโดดขี่มอนได้ง่าย แต่ผมจะไปโชว์ว่าขี่ยังไง จะเป็นแบบพวกมอนบอสนะฮะ เอาไปขึ้นขี่ แล้ว Recovery Speed นี่ทำให้แบบเราเลือดเพิ่มเร็วขึ้น เอาละในหน้าสุดท้ายนะครับ หน้าที่ 3 จะเป็นอธิบายเกี่ยวกับ stat ของ skill เรา เมนูที่ 2 เมนู Equipment เอาไว้ดู Equipment ของเรานะครับ อยากจะดูอะไรก็โยกดูได้เลย ดูแบบแต่ละชิ้นฮะว่ามันเพิ่มอะไรมา เอาละครับ เมนูที่ 3 อย่างที่ผมบอกคือ Guild Card นะครับ Guild Card เนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้บอก ความสามารถของผู้เล่นนะฮะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆของผู้เล่นคนนั้น เราสามารถมาแจกให้กันได้ครับ เราจะได้รู้ว่า เฮ้ย ผู้เล่นอีกคนนึงเขา HR เท่าไหร่ เคยผ่านอะไรมาบ้าง ใช้อาวุธไปกี่ครั้งแล้ว ไอ้นี่คือจำนวนครั้งของอาวุธนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งเล่นใหม่เลยซิงๆส่วนนี้เป็น award ของ Guild Card ครับ เราสามารถเข้ามาดูได้ว่า เราได้รางวัลอะไรไปแล้วบ้าง ถ้าเกิดใครก็ทำครบเนี่ยแสดงว่าเขาฝีมือนี่ดีมากเลยอ่ะ เขาสามารถเอาชนะ achievement ต่างๆของเกม เอาละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ยังเปิดไม่หมดขออภัยครับ ต่อจาก award นะฮะ เราก็จะมี Monster Log Monster Log เนี่ย จะคอยบอกว่าคนนั้นเขาได้เจอ monster อะไรมาแล้วบ้าง มีขนาดตัวเท่าไหร่ เป็น King Size หรือเปล่า นะฮะ สามารถดูได้อีกว่าจะมีจับหรือว่าฆ่า ก็กด Y ดูนะครับ มันจะบอกเป็น เหมือนกับว่า บอกเป็นว่าเราจับไปกี่ครั้งแล้วฆ่าไปกี่ครั้งแล้ว เอาละฮะ อันสุดท้ายนี่ Arena Log Arena Log นี่เป็นแบบเหมือนกับว่าเราไปเล่นใน Arena เพื่อทำสถิติเวลาต่างๆเนี่ย ตอนนี้ใครจะเป็นแชมป์อยู่ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีเช่นกัน เอาละฮะ นี่คือโหมด Guild Quest เมนูถัดไป Guild Quest นี่ จะเป็น quest ที่เรา เหมือนกับว่าไปเล่นเพื่ออัพเลเวลมอน มอนมันจะเก่งกว่ามอนทั่วไป แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีเช่นกัน เมนูถัดไปนะฮะ Gesture ไว้ทำท่าทางต่างๆครับ ซึ่งท่าทางพวกนี้มันจะมีความสำคัญตอนที่ว่า เราอยู่ในฉาก เราอาจจะบอกเพื่อนหรือว่าจะเล่นสนุกกับเพื่อนอะไรก็ว่าไป อาจจะทำท่าทางเยาะเย้ยเฮ้ยมึงกากมากเลยอะต่อยแม่งเลยอ๋อดูดูดูยั่วโมโหยั่วโมโห แต่ว่าความสำคัญของเกมนะฮะ ของท่า Gesture นี่จะมีท่า wave เนี่ยครับ จะใช้โบกมือให้กับบอลลูน มันจะบอกตำแหน่งของ monster เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ ถ้าเกิดผมอยู่ใน quest แล้ว อันต่อมาฮะ option นี่ จะเอาไว้ปรับค่าต่างๆของเกมนะครับ ตอนนี้ผมไม่ปรับดีกว่า ไม่สน อันสุดท้ายก็quit เกมนะฮะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ออก
คลิปจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณชอบผลงานของ MadZocial อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ